ในส่วนของนโยบายนะคะการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าของจังหวัดเชียงใหม่โดยตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ของเมืองเชียงใหม่นะคะอยากจะเรียนถามทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านหม่อมหลวงปนัดดานะคะว่าจะมีในส่วนของนโยบายการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าอย่างไรบ้างค่ะ
chiang mai อยู่โดยวัฒนธรรมอยู่โดยศิลปหัตถกรรม อยู่โดยการศึกษา อยู่โดยศูนย์กลางทางด้านการแพทย์นะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านโดยภาพรวมเราเราไม่ใช่จังหวัดที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมหนัก โดยที่น้องอาจจะ มองไปที่จังหวัด หลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางเป็นต้น ระยองชลบุรีสมุทรปราการ สมุทรสาคร ทั้งหลายแถบนั้นเชียงใหม่ไม่ใช่ เชียงใหม่เป็นบ้านเมืองแห่งความภาคภูมิใจ ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พอเราพูดกันถึงเรื่องประวัติศาสตร์พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมที่ โดดเด่นเป็นสง่า พูดถึงเรื่องผู้คน ที่มี น้ำใจไมตรี ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่าที่นี่คือเชียงใหม่ ดังนั้นเรื่องของเศรษฐกิจที่ น้องได้คุยขึ้นก็ก็อยากจะโยงมาถึงเรื่องนี้ ว่าเศรษฐกิจที่เชียงใหม่จะได้รับอย่างเป็นรูปธรรมก็คือสิ่งที่ผมได้กล่าวไป เราจะต้องช่วยกันทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เป็น ความทรงจำ และความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะลูกหลานชาวเชียงใหม่ตลอดไปให้จงได้ เอ่ออันนี้แหละครับคือเศรษฐกิจรายได้ ของจังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะต้องหวงแหน
ค่ะขอบพระคุณค่ะทางด้านนี้นะคะเชื่อว่าอาจจะไข คำถามนะคะข้อสงสัยของท่านผู้ประกอบการหลายๆท่านนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆท่านสงสัยแน่นอนดิฉันก็สงสัยนะคะแล้วก็อยากจะสอบถามมากๆว่าถ้าเราจะพูดถึงผลที่คาดว่าจะได้รับจากการจัดงานสีสันเชียงใหม่แบรนด์ครั้งนี้นะคะอยากสอบถามท่านพาณิชย์จังหวัดว่าผลที่เราคาดหมายนะคะว่าจะได้รับในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ
ว่าในการจัดงานครั้งนี้เราจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ซึ่งที่ JJmall นะคะ ซึ่งถือเป็นจุดที่มีผู้คนไปเดินหาซื้อของที่ระลึกเป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าจะแน่นขนาดนะคะ แล้ววันธรรมดาเนี่ยสถานที่นี้ก็เป็นที่ที่คนเขาไปเพื่อช้อปปิ้งสินค้าสำหรับเป็นของที่ระลึกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ ก็เรียนว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอย่างน้อยก็คือ ยอดจำหน่ายนะคะที่ได้จากงานนี้ก็วางไว้อยู่ที่ประมาณในห้าวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามล้านบาทเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็อันนี้ยังไม่รวมเรื่องของที่จะได้รับเป็นออเดอร์คำสั่งซื้อต่อเนื่องนะคะแล้วก็อยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ยเราไปจัดงานตรงนี้ค่ะก็เดี๋ยวทางคุณจิรชัยคงจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาคนไปที่เจเจเนี่ยจะมีคนต่างชาติเยอะนะคะแล้วคนต่างชาติเนี่ยจะชอบสินค้าวัฒนธรรมนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของความแตกต่างนะคะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่เมื่อมาเมืองไทยแล้วก็อยากได้สินค้าในรูปแบบที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมกลับไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเรามีการเปิดงานวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เราเตรียมที่จะให้คุณสรยุทธ์นะคะ
ค่ะ
โฆษณางานนะคะก็คิดว่าตัวคุณสรยุทธ์เองนี่เขาก็เป็นที่หมายปองของคนไปจัดงานที่กรุงเทพอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกช่องเนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็นะคะเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าเกินครึ่งหนึ่งของประชาชนทั่วไปที่จะติดตามดูข่าวนะคะเรื่องเล่าเช้านี้ทุกวันเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนว่าสถานที่ที่ไปจัดเนี่ยก็เดินทางสะดวกนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่คนทุกคนเขาจะใช้เวลาโดยเฉพาะช่วงวันหยุดนะคะไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ที่แน่ๆก็คือสินค้าของเชียงใหม่เนี่ยคำว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นแบรนด์ในตัวเองนะคะเวลาคนอยากได้สินค้าหัตถกรรมเนี่ยเชียงใหม่ถือเป็นที่สุดของสินค้าหัตถกรรมอยู่แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เราไปแล้วก็ทั้งผู้ประกอบการทั้งสินค้าแล้วก็วิธีการในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายค่ะน่าจะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถทำยอดได้ตามที่วางไว้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความโล่งใจนะคะที่เชื่อว่าท่านผู้ประกอบการน่าจะมั่นใจนะคะในส่วนของการไปร่วมกันนะคะในกิจกรรมดีๆแบบนี้อยากให้ท่านธีรชัยได้เสริมนะคะเพิ่มเติมความมั่นใจและกำลังใจให้ท่านผู้ประกอบการ